สวัสดีครับ ผมทีนะครับ วันนี้จะพามาดูในส่วนของตัวคอนโดที่ชื่อว่า Ivy River นะครับ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น สิบ นะครับ หันไปทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ห้องนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ เย็นมากทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็อยู่ชั้นที่ สิบ ไม่สูงเกินไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบความสูงห้องนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ เห็นในส่วนของตัววิวสวนที่อยู่บริเวณชั้น ห้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะขออธิบายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของตัวห้องนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มกันเลยว่า หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของตัวห้องนะครับ ด้านซ้ายมือของผมจะเป็นโต๊ะทานข้าว แล้วก็จะมีเก้าอี้สองตัวนะครับ เป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับบุอย่างดี แล้วก็ทางด้านขวามือของผมก็จะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็จะมี hood ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบสองเตานะครับเปิดไฟแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถดูดควันได้ด้วยนะครับด้านล่างช่องนี้ก็สามารถใส่ไมโครเวฟได้ ด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวชั้นวางของ แบบนี้ด้วยนะครับ ในบริเวณ section ถัดไปจะเป็นในส่วนของตัวโซฟานะครับ เป็นโซนเอาไว้นั่งดูทีวีนั่งเล่นละนะครับ จะเป็นโซฟานะครับสำหรับ สาม ที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีนะครับ สามารถวางทีวีจอใหญ่ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ มีตู้ติด ฝ้าเลยแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดตานะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์สีขาวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นโซฟาแบบ สาม ที่นั่งนะครับ ความกว้างน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เมตรเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ในตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับทำงานได้ครับ มีจะจะมีเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะทำงานแบบนี้นะครับ จะมีแอร์ด้วยกัน สอง เครื่องนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนนะครับ จะเห็นวิวแม่น้ำสวยๆแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาด สาม ตอนนะครับ จากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ ความสูงนะครับจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดหก เมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับ จะมีในส่วนของตัวสุขภัณฑ์นะครับ ครบครันเลยนะครับของโมเกนแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีที่ดูดควันนะครับ ที่ดูดอากาศนะครับบนฝ้าด้วยนะครับในห้องน้ำนะครับ หาก เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจในส่วนของตัวห้องนี้นะครับ แล้วก็ต้องการที่อยากจะติดต่อเข้ามานัดชมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ